โอเคนะครับเมื่อเราได้ครบเวลาตามที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยนะครับเราก็ ทำการปิดแก๊สนะครับแล้วก็ ยก ไส้อ่อนหมูที่เราต้มไว้นะครับมา ตั้งไว้ข้างบนนะครับวันนี้ ตอนนี้นะครับเราก็จะเปิดฝาออกนะครับทำการเปิดฝาออกโอเคเปิดฝาออกมาเลยนะครับเมื่อเราเปิดฝาออกมาแล้วนะครับฝาหม้อออกมาแล้ว นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับในการเก็บไส้หมูนะครับเก็บไส้อ่อน นะครับเราก็จะ เตรียม สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือนะครับเป็น น้ำสะอาดนะครับ ใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับน้ำสะอาดมาเพื่ออะไรนะครับมาเพื่อที่จะ นำ ไส้อ่อนที่เราต้มทิ้งไว้เนี่ยนะครับนำ เอาไว้แช่นะครับ แช่น้ำเปล่าหรือถ้าอีกมุมหนึ่งก็คือน็อกน้ำเย็นนะครับ เราทำการ หนีบนะครับไส้อ่อน ที่เราต้มไว้ เรียบร้อยนะครับเอาไปแช่น้ำเย็นนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับถ้ามันเปื่อยมันยุ่ยนะครับมันก็จะขาดมันก็จะหยุดออกไปเลยนะครับ แต่ว่าไส้อ่อนได้ที่แล้วนะครับ เคี้ยวกำลัง เปื่อยกำลังยุ่ยกำลังพอดีนะครับไส้อ่อนได้ที่แล้วนะครับตามเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับจากนั้นนะครับเราก็คีบนะครับ ใช้ที่คีบไส้ออกมามันจะร้อนนะครับระวังด้วยนะครับแช่น้ำไว้ นะครับ จากนั้นก็ คีบ ออกมานะครับทั้งหมด ออกมาแช่ไว้ใน น้ำเปล่านะครับน้ำสะอาดเรานี่แหละนะครับ แช่ทิ้งไว้ นะครับ แช่ทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ ถามมีเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยถามว่า แล้วแช่ไว้นานไหมครับแล้วแช่ไม่นานไหมคะนะครับก็ แช่ไว้ตาม ความเป็นจริงแล้วก็สัก 3-5 นาทีก็ได้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือ แช่จนกว่ามันจะเย็นนั่นแหละครับ ก็ตามภาษาที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับ คือแช่ไว้จนกว่ามันจะเย็นนะครับ ไส้มันจะคลาย ความร้อนออกมานะครับจนกว่ามันจะเย็นนั่นแหละหรือแช่ไว้สัก 2-3 น้ำก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่า เราแช่น้ำเย็นแล้วนะครับแช่น้ำแล้วแต่มันยังร้อนอยู่ไส้มันยังร้อนอยู่นะครับเราจับไส้ดูแล้วเนี่ยมันยังร้อนอยู่ขออนุญาตใช้มือนะครับ ถ้าไส้มันยังร้อนอยู่นะครับเราก็เทน้ำตรงนี้ทิ้งนะครับแล้วก็เติมน้ำเย็นใหม่เติมน้ำ แล้วก็เติมน้ำเปล่าใหม่นะครับเติมน้ำเปล่าเรานี่แหละ น้ำสะอาดเรานี่แหละนะครับลงไปอีกรอบนึงนะครับ ถ้ามันยังไม่หายร้อนนะครับเราก็เติมอีกรอบนึงเติมซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเย็นนะครับจนกว่าไส้เราจะเย็น นะครับ จนกว่าไส้จะเย็น จะแช่สัก 3-5 นาทีก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เปลี่ยนน้ำบ่อยๆก็ได้ 2-3 รอบก็ได้นะครับ โอเค นะครับ ก็วิธีการ เอาไส้ออกมาพักไว้น้ำเย็นก็มีแค่นี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ